สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็นำแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด็ดๆแม่นๆมาฝากคือเก่าคือเดิมค่ะพี่น้องค่ะ แอดแมงปอปีกบางค่ะพี่น้องค่ะ คลิปก่อนหน้านั้นที่ลงให้ไปแล้วใบหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ กะเพิ่นว่าเป็นของปลอมค่ะพี่น้องค่ะ เขามีการแก้ตัวเลขแก้ พ.ศ. มาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ของแท้แน่นอนค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นก็สิมีตัวเน้นตัวฟันตัวเจาะให้นำค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับแอดแมงปอปีกบาง งวดที่แล้วบ่ทำให้ผิดหวังเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เข้าสองตัวจ้ะ สามตัวหลุด แต่ว่าสองตัวบนล่างนี่เข้า แต่ว่าเลขมันก็สิหลายตัวแน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อนๆก็สิซื้อทั้งหมด หรือว่าสิจับเอาแต่เลขมักเลขชอบกะบ่ว่ากันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มันเป็นเพียงแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าแอดแมงปอนี่ก็เข้ามาเกือบ 10 กว่างวดแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นตัวเด่นของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นเจาะออกมาจากตัวนั้น มีตัวฟันให้นำ 61 กับ 62 ค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดแมงปอปีกบางเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆแอดทุกๆท่านค่ะ ต่อไปเป็นของคุณไก่ วุฒินันท์ สอนศรีเนาะค่ะพี่น้อง งวดประจำวันที่ 1 เดือน 9 ปี 65 ผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านเด้อจ้ะเด้อ ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ฝากขอบคุณไว้ ณ โอกาสนี้ค่ะพี่น้องค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้นำเด้อจ้ะพี่น้องจ้า คุณไก่ วุฒินันท์ สอนศรีนี่สิเอามาให้เบิ่งสองใบเด้อค่ะพี่น้องค่ะ พิจารณาซอยกันค่ะ อันใดจริงอันใดปลอมหรือจริงทั้งสองใบกะคอมเมนต์บอกกันได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ผู้ใดฮู้จริงฮู้แท้ ยายวันไปเห็นมาก็เลยหยิบมาจับ หยิบจับมาฝากมาต้อนมาแบ่งปันค่ะพี่น้องค่ะ นี่ใบที่สองเด้อจ้ะ ตำราไทยนี่ค่ะพี่น้องค่ะ ใบเบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สิถูกสิแม่นกะเบิ่งไว้ก่อนค่ะพี่น้องค่ะ พิจารณาซอยกันจ้ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเป็นของแอดนันค่ะพี่น้องค่ะ แอดนันลั่นลาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับนี้เป็นสองตัวบนล่างชุดเต็มค่ะพี่น้องค่ะ เจาะเน้นบนล่างก็อยู่ข้างล่าง ข้างล่าง ด้านล่างนะคะ 31 21 73 แล้วก็ 71 เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็เอามาเบิ่ง3ใบ3แบบ3แอดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่1เด้อจ้าเจอกันคลิปหน้า เด็กเด็ดเด็กเล็กเด็กเด็ดเล็กแม่นๆเอามาฝากมาตอนค่ะพี่น้องค่ะ ช่องยายวันพาส่องเลขเด้อจ้าพี่น้องเด้อ ร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่1นะคะ